อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นะครับผมตรงกับวัน อังคารนั่นเองเนาะก่อนหวยออก 1 วันนะฮะ ก็แอดอยากจะให้ทุกท่านนะครับผมทำการบ้านให้ดีๆและก็พร้อมสอบต่อในวันพรุ่งนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะฮะสลากก็จะทำการออกรางวัลนะครับทำการบ้านให้ดีๆพร้อมสอบต่อในวันพรุ่งนี้นะฮะในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะฮะในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลมาจากเงินเทวดาใครก็อยากได้เข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะครับทุกท่านเลขเด่น10 หน่วยบนเดินดีตั้งแต่ปี 61 นะครับชุดสรุปบนล่างแอดสายน้ำ เลขเด่นบนอาจารย์จีบันนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลมาจากชุดเต็ม10หน่วยบนแอดเก้นั่นเองเนาะแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มกับข้อมูลของแอดมาน้อยคอยรักเป็นชุดสรุปบนล่างเองนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ท่านนี้หรือว่าสำนักนี้ให้หลุดเนาะในงวดนี้จะมีชุด3ตัวบนนะครับ4หางด้วยกันมี820 821นะครับ830และ831นะครับทุกท่านก็4ชุดด้วยกันเนาะแล้วก็ใบนี้จะเป็นชุดสรุป2ตัวบน4ชุดด้วยกันนะครับจะมีชุดเน้น2ชุดชุดรอง2ชุดนะฮะชุดเน้นจะมี20และ30ชุดรองจะมี21และก็31นั่นเองนะครับเป็นชุดสรุปบนของแอดมาน้อยนะฮะและก็ใบนี้จะเป็นใบข้อมูลชุดสรุป2ตัวล่างนะฮะจะมีชุดเน้น61ตัวเดียวเน้นๆเลยในงวดนี้ชุดรองจะมี62และ63ในงวดนี้นะครับใครที่ชอบของแอดมาน้อยก็มาเซฟเก็บข้อมูลเอาไว้ตามต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดมาน้อยคอยรักด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลมาจากชุดสรุปบนล่างโค้งสุดท้ายอาจารย์ยศนะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้งวดที่ผ่านมานะครับผมก็ถือว่าให้หลุดนะครับผมในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับ ซึ่งในงวดใหม่วันที่ 16 เดือน 6 2564นะฮะจะมีชุด 3 ตัวบน 3 ชุดด้วยกัน 3 หางเนาะมี 6 4 7 6 4 8 และ 5 4 8 นะครับแล้วก็จะมีชุดสรุป 2 ตัวบนล่างนะฮะ6 ตัวด้วยกัน 6 หางเนาะมี 74 75 76 84 85 86 นั่นเองนะครับใครที่เป็น FC ของอาจารย์ยศก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ยศด้วยนะฮะเป็นชุดสรุปบนล่างนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูลของชุดเต็ม 10 หน่วยบนแอดเก้นั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้นะฮะให้เข้ามาตั้งแต่งวดของวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 เลยนะฮะให้เข้า 7227 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนเนาะบนก็ออก 272 นะฮะและก็ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับให้เข้านะครับให้เข้า 79 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนเนาะและก็ในงวดล่าสุดนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับให้เข้า 72 เป็นชุด 2 ตัวบนตรงๆเลยนะครับ ในงวดนี้งวดใหม่นะฮะวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะฮะจะมีชุด 2 ตัวบน 12 ชุดด้วยกันเนาะมีทั้งหมด มี 38 นะฮะ37 98 97 นะฮะ68 67 08 07 58 57 18 และ 17 นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามาเบิ้ลในงวดนี้จะเป็น 6 6 นั่นเองนะครับใครที่ขอเข้ามาก็ มาเซฟเก็บเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจาก 10 หน่วยบนชุดเต็มแอดเกด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลมาจากแอดสายน้ำเนาะในคลิปนี้จะมารวบรวมทุกๆสูตรของแอดสายน้ำเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีเลขดับบนนะฮะเลขเด่นบนเลขดับล่างแล้วก็จะมีชุดสรุป2ตัวบนล่างด้วยนะครับ ก็จะมี งวดที่ผ่านมานะครับเป็นเลขดับบน ให้ดับไม่ผ่านนะครับซึ่งในงวดนี้วันที่16 เดือน 6 2564 จะเป็นเลขดับบน 0 นั่นเองนะครับแล้วก็เลขเด่นบนในงวดนี้จะมี2และก็9งวดที่ผ่านมาเลขเด่นบนก็ไม่เข้าเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีเลขดับล่างนะฮะให้มาที่เลขดับล่าง8นั่นเองงวดที่ผ่านมาล่างออก45ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะแล้วก็ในงวดนี้วันที่16 เดือน 6 2564 นะครับจะเป็นเลขดับล่าง1ตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับ และก็ใบนี้นะครับผมจะเป็นชุดสรุปบนล่างของแอดสายน้ำนะฮะว่าที่ผ่านมาให้มาที่บนไปลงล่างเนาะก็ถือว่าผิดนั่นเองนะครับ54ในงวดนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับซึ่งในงวดใหม่วันที่16เดือน6 2564นะครับจะมีชุด3ตัวบนนะฮะ9ชุดด้วยกันนะครับผมจะมี629 429 729 824 827 589นะครับ328 489และ349ในงวดนี้ แล้วก็จะมีชุด2ตัวบนเนาะ2ตัวบนก็จะมี24นะครับ25 29 27 04 05 07และ09ในงวดนี้ก็8ตัว8หางด้วยกันนะครับ แล้วก็เลขเด่นล่างจะเป็น4แล้วก็8ให้มาที่สูตรเดิมเลยนะครับ ชุดล่างก็จะมี49นะฮะ48 45 48 85 89 03 05และ09นะครับทุกท่านใครที่ติดตามของแอดสายน้ำก็มาเซฟเอาไว้ตามกันต่อในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากทุกๆสูตรของแอดสายน้ำด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลมาจากเลขเด่น10หน่วยบนเดินดีตั้งแต่ปี61นั่นเองนะครับงวดที่ผ่านมาหลังจากที่ให้เข้ามาต่อเนื่องหลายงวดเลยนะฮะก็ให้หลุดเนาะงวดที่ผ่านมาในงวดนี้วันที่16มิถุนายน2564นะฮะจะมีเลขเด่น10หน่วยบนนะฮะ2 5 6และก็7เป็นเลขเด่นเฉพาะเด่น10หน่วยบนเท่านั้นนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก10หน่วยบนเดินดีตั้งแต่ปี61ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลมาจากกุมารสร้างบุญนะฮะงวดที่ผ่านมาถ้าใครนะฮะเล่นเลขเด่นของแอดที่แปลได้เนาะให้มาที่244นะครับงวดที่ผ่านมาให้เข้าทางเลขเด่นบน2และให้เข้าทางเลขเด่นล่าง4เลยในงวดที่ผ่านมานะฮะ ในงวดนี้วันที่16เดือน6 2564นะฮะก็นำข้อมูลมาแบ่งปันให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะจะมีปัญหาให้ดังนี้นะครับกานั่งบนหลังห่านนะฮะหนูเดินผ่านมาน้อแลนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นคำปริศนาที่จำกัดความมาให้ในงวดนี้ของกุมารสร้างบุญนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเลขชุด2ตัวที่แปลได้จะมี59และ40ในงวดนี้นะฮะ2ชุด2หางเน้นๆใครที่ชอบเลข59และ40ในงวดนี้ก็เก็บไว้ตามต่อในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากกุมารสร้างบุญด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูลอาจารย์จีบันเจิดนะฮะซึ่งข้อมูลชุดนี้วันที่ผ่านมาไปเข้าชุดสีฟ้าเนาะส่วนใหญ่จะไปเข้าชุดสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะงวดที่ผ่านมาชุดสีฟ้าให้เข้า2หลักหน่วยของ3ตัวบนนะฮะบนก็ออก972เนาะในงวดใหม่นี้วันที่16ก็นำข้อมูลมาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะฮะจะมีชุดเลขเด่นบนชุดสีเหลืองนะฮะมี2 3และ5นะฮะและใบนี้จะเป็นชุดใบสีฟ้านะครับจะมีเลขเด่นบน4 2และ8นั่นเองนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อในงวดหน้ากันเลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนอาจารย์จีบันเจิดด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลจากเงินเทวดานะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้งวดที่ผ่านมาให้เข้ามาแล้ว2งวดติดติดเลยนะฮะในงวดที่ผ่านมาให้เข้า45ล่างตรงๆเลยเนาะและให้เข้าชุดเด่นด้วยนะฮะในงวดนี้วันที่16เดือน6 2564นะฮะจะเป็นเลขวิ่งบนให้มาที่3ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีชุด3ตัวบนที่เป็นชุดเด่นในงวดนี้ที่สุดนะฮะ5 7 3ชุดเดียวเน้นๆนะฮะตัดได้นะครับ73 75และ53ในงวดนี้ชุดรองก็จะมี475นะฮะ548 738และ804นะครับ เลขวิ่งล่างก็จะมี9ตัวเดียวเน้นๆนะฮะ9ตัวเดียวเน้นๆนะครับชุดเลขเด่นล่างจะมี59นะฮะ39และ74นะครับชุดเลข ชุดกันบนล่างก็จะมี38นะฮะ40 48 54และ68เป็นชุดกันบนล่าง5ชุดด้วยกันในงวดนี้ใครที่ตามหาของเงินเทวดาอยู่เนาะก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเงินเทวดาด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลมาจากเลขเด่นบนเซียนท่าทรายนะฮะปกติแล้วเจ้านี้จะมาพร้อมกับเลขวิ่งแอดมัมนะฮะแต่ว่าในงวดนี้ไม่มาพร้อมกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นไรเนาะนะครับก็จะมา ตามต่อในงวดหน้านะครับงวดที่ผ่านมานี้เลขเด่นบนเซียนท่าทรายนะฮะไม่เข้าไปลงล่าง5นั่นเองเนาะในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับในงวดใหม่วันที่16มิถุนายน2564จะมีเลขเด่นบนเด่น6รอง8นั่นเองนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อในงวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนเซียนท่าทรายด้วยนะครับ